โอ้พัดลมโคตรดัง
ดังอย่างกับเครื่องตัดหญ้า
อืม เหมือนจะพัดลมข้างเนี้ย พัดลมข้างซ้ายอาจจะดัง ข้างขวาปกติ น่าจะใช้งานเยอะ เดี๋ยวค่อยซื้อใหม่
น้องฮิปโป
ไหน ฮิป ฮิปฮิปอุ้ยเฟมี่เราไม่ได้เห็นหน้ากันนานมากเลยเฟมี่
เออ
เนี่ยเฟมี่ไง เออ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 
เมื่อกี้เอา
อ่ะโอเค
มือปิดกล้องแล้วก็เปิดมันสว่างอะครูพักอะ
ยังไงเหรอ
เนี่ยอย่างเงี้ยแล้วก็ สว่าง
อ๋อ
ตอนนี้มาสว่างแล้ว
สว่างกะ สว่างขนาดเลยเฉย อ่ะโอเคนะคะอีก1 นาทีนะคะ นะคะนะคะนะคะ
โอ้โหขาวจั๊วะเลย
ครูว่าอันนี้ต้องเอาไปจ้องใส่แสงอะไรสักอย่าง
เปิดกล้องกันเหรอคะ
ใช่ไง
อยากเปิดก็เปิดไม่อยากเปิดก็ไม่ต้องเปิดจะเปิดก็ได้หรือไม่เปิดก็ได้
โอเคค่ะงั้นหนูไม่เปิด
เดี๋ยววินดี้เปิดกล้องแล้ว
จะเปิดก็ได้นะอุ้ยวินนิ่งเหมือนจะเปิดแล้วเย
เย้
้
งั้นหนูขอใส่แว่นแป๊บหนึ่ง
เราไม่เห็น วินนิ่งนานมาก
วันนี้ห้องครูมีคนเปิดกล้องเยอะมาก
ใช่
เดี๋ยวใส่แว่นแป๊บหนึ่งใส่แว่นแป๊บหนึ่ง
โอ้โห
ครูว่านะอยากต้องใช้แอปอะไรสักอย่าง
ที่เป็นเอฟเฟกต์ใช่ไหมครู
ใช่แต่ตอนนี้ในพักเริ่มทำครูเสียบตาแล้ว วันนี้นะคะ ก็เมื่อกี้คุยคร่าวๆแล้วเนาะคือวันนี้ตอนแรกว่าจะสอบแต่ว่ายังไม่ได้นัดว่าให้อ่านเรื่องอะไรบ้างเพราะฉะนั้นจะเลื่อนสอบเป็นวันพรุ่งนี้แล้วเอาเนื้อหาของวันพุธที่เป็นเรื่องการพูดรายงานน่ะมาวันนี้นะคะซึ่งถามว่าก็จะไม่ได้เจาะเรื่องการพูดรายงานมากจะพูดเกี่ยวกับเรื่องบูรณาการเสียมากกว่า นะจ๊ะเพราะว่าบางคนเนี่ยก็ใครเริ่มทำแล้วบ้างยกมือขึ้น คลิปวิดีโอบูรณา
ทำแล้วเดี๋ยวมายกไม่ได้
การ ครูบอกให้ยกมือ ยายามาแล้วหนึ่งเหนือมาแล้วแป๊บนึงครูเปิดดูก่อน เหนือมาแล้วนะคะ เฟมี่ทำเริ่มทำแล้วบูมเริ่มทำแล้วนายบูมไม่ทำใช่ไหม อาวารีก็เริ่มทำแล้ว
ที่ครูบอกอะไรนะ
ในบูมไม่ทำใช่ไหมเห็นก็เห็นกระพริบไงก็จะดูเอาไม่ทำเหรอไม่เอาคะแนนได้ ในพักเริ่มทำแล้ว
ครูยกมือทำไมนะ
ครูถามว่าใครที่เริ่มทำคลิปวิดีโอบูรณาการแล้วให้ยกมือขึ้น ใครที่เริ่มทำแล้วคือเริ่มแล้วว่าเสนอเริ่มแบบ วิธีการต่างๆเริ่มมาละเหลือแค่อัดเสียงอะไรต่างๆนี้นะคะ เอ๊ะ ครูว่า background winning แปลกๆอ๋อคุณแม่
ครูผมขอเปลี่ยนเป็นไข่ทอดได้ไหม
แล้วแต่
เย้
ไข่ทอดเดียวนะไข่ทอดมันเป็นยังไง ไข่ทอดมันง่ายไปหรือเปล่า
ไข่เจียว
ไข่มันง่ายมาก
ไข่เจียว
ไข่เจียวอะไรมันเป็นท้องถิ่นคนอื่นเขาทำแบบ advance เธอทำแค่ไข่เจียวเนี่ยนะ ไม่ผ่านค่ะ ไปคิดมาใหม่
ไม่อนุมัติ
ไม่อนุมัติอย่างแรง
ทำไมอะมันไม่ถูกกัน
ไปปรึกษาที่บ้านมาว่าแบบอันไหนพอทำได้และสะดวกแต่ไข่เจียวนี่เกินไปมั้งลูก
ใช่เกินไป
<laughs>
มันน่าจะมีอะไรที่แบบนี้ในบูมอีกรอบหนึ่งครูฆาตกรรมเธอแน่ อ่ะโฟกัส3ก็เริ่มทำแล้วนะคะโอเคนะคะแพนเค้กได้ไหมคะแพนเค้กอะไรลูกวัฒนธรรมมากเลยลูกไทยเอาของไทย ยกเว้นว่าหนูจะทำแพนเค้ก
ครับอะไรคือมุ้ยคะ
ถ้าหนูจะทำแพนเค้กที่มันแสดงถึงความเป็นไทยผสมผสานเป็นฟิวชั่น แต่ไม่ใช่ว่าเอาแพนเค้กเฉยๆไม่ต้องนะคะแพนเค้กใครๆก็ทำได้แป้งสำเร็จก็มี แต่มันมีอะไรที่บ่งบอกถึงความรักความเป็นไทย
โอเคครูเดี๋ยวผมทำขนมเค้ก
ใส่แครอทเข้าไป
อันนี้ไอด้าถามย่าหยาอย่าพูดให้เพื่อนคิดเอง ย่าหยาไม่ต้องพูดให้เพื่อนคิดเองบ้างไม่งั้น
ครูผมจะทำขนมเค้ก
เข่งได้เนี่ยตุจีนนะทำไปสิ คนไทยเชื้อสายจีนมีทั่วประเทศนะจะทำเลย นะคะทำได้เลยนะคะช่วงนี้
ผมไม่ได้เชื้อสายจริงแต่ผมจะทำ
รวดทำเลย ครูพูดว่าคนไทย เธอฟังครูพูดตัวล่าเฮ้ยครูบอกว่าประเทศไทยเขาก็มีคนไทยเชื้อสายจีนเนาะเธอแค่ยากกว่ายากเลยนะคะ ส่วนไอด้าเนี่ยแพนเค้กของคือมันเป็นแพนเค้กมาเป็นขนมฝรั่งมันไม่ใช่ขนมดั้งเดิมของไทย เพราะฉะนั้นถ้าหนูจะทำแพนเค้ก
ฝรั่ง
พักอย่าพูดแทรก ถ้าหนูจะทำแพนเค้กมันก็ต้องมีอะไรที่บ่งบอกถึงความเป็นไทยแพนเค้กอะไรที่แบบมันดูแปลกดีเพราะแพนเค้กเดี๋ยวนี้มีแป้งสำเร็จแล้วนะลูก มันง่ายไป นะคะมันก็พอๆกับการทอดไข่เจียวนะคะแพนเค้กเนี่ยนะคะ นะคะ ขอให้ แตกคิดให้เยอะแล้วจะรู้เจอ
ครูเดี๋ยวมาผมไปถามแม่ก่อนเดี๋ยวทำขนมแข่ง
ในพักเดี๋ยวค่อยถาม ปิดไมค์ห้ามพูด
โอ้ยถาม
ถ้าจะพูดต้องยกมือ ทุกคนเอามือลงใครไม่เอามือลงเดี๋ยวครูเคลียร์มือเอง เดี๋ยวเคลียร์มือละ
เหมือนเมื่อกี้มีใครเรียกหนู
ช่างค่ะโอเคนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เนาะจะมาพูดเรื่องนี้แหละเพราะว่าเราไม่ได้นำเสนอแล้วเราจะเป็นการตัดต่อโดยใช้วิดีโอซึ่งตอนนี้ส่วนใหญ่เธอใช้อะไรกัน CapCut หรือ KineMaster
CapCut
CapCut ค่ะ
CapCut
เก็บค่ะ
CapCut มีอะไรอีก
เก็บครับ
CapCut ส่วนใหญ่เป็น CapCut หมดเลยเนาะ
ครับครับ
หนูใช้ CapCut กับ Drawing
Driving CapCut นี่คือเสียงอะไรได้หมดเลยใช่ไหม
ได้หมดเลยเอฟเฟกต์
ได้หมดเลยค่ะ
โอเคงั้นก็ ทำให้สมบูรณ์นะคะแล้วคนอื่นที่ไม่พูดนี่คือยังไงคะกำลังชั่งใจอยู่กำลังเรียนรู้กับการใช้ใช่ไหม
หนูยังไม่รู้ค่ะ
ยังไม่รู้ใช่ไหมแต่เริ่มอ่ะ cap โอเคค่ะ cap Motion Ninja จ้าไอด้าจ๋า โอเคค่ะ ก็เลือกใช้งานนะคะอย่าลืมนะคะ อาทิตย์ไหนที่ต้องส่งครูขอย้ำเตือนเดือนหน้าเธอต้องส่งให้ครูดูก่อนนำเสนอนะคะ โอเคไหม
ครับทำไมลูก
โอเค เพราะฉะนั้นตอนนี้ใครมีปัญหาอะไรไหมเรื่องการทำโครงงานคุยถามก่อนแล้วเดี๋ยว ตอนคาบสุดท้ายครูปุ้ยจะถามอีกรอบหนึ่ง
ไม่มี
ใครมีปัญหาอีกไหมหรือว่าใครจะเปลี่ยน
ไม่ มี
พักก็ไม่ต้องพูดลูก
ครับ ผมปิดไป
พักพูดมันทำให้ไม่ได้ครูไม่ได้ฟังเพื่อนนะลูกนะ ห้ามดื้อ ปิดกล่องนะปิดกล่องงอนงอน อ่ะ ไม่มีใช่ไหมลูกใครเจอปัญหาหรือใครคิดว่าจะเปลี่ยนโครงงาน ไม่มีเลย ของไอด้านี้ก็ติดไว้ก่อนเนาะ พยายามถ้าใครที่ยังไม่ได้บอกชื่อโครงงานครูพยายามทำให้ เป็น สิ่งที่เราทำได้แต่ไม่ใช่ง่ายเกินไปเพราะฉะนั้นของในพักจากบัวลอยนี่ครูลบทิ้งก่อนนะเพราะเธอบอกว่าเธอจะเปลี่ยนใช่ไหม แล้ว ไอด้าก็ไปคิดมาก่อนนะคะแพนเค้กเฉยๆดูจะง่ายไปนะคะลูกค่ะ แล้วสรุปอย่างคือโมจิใช่ไหมลูก
ครับ
โอเค โอเคค่ะ งั้นก็ อะไรครับ
หัวผมมีแต่แอร์มันไม่ถึงหัวผม กล้องมันไม่ถึงหัวผม
อะไรพัก กล้องไม่ถึงไม่เป็นไรลูกเอาไว้นั่นแหละครูเห็นแค่หลีบหลืบผมก็ยังดีแล้วลูกอ่ะเพราะฉะนั้น ตอนนี้ก็ไม่มีใครมีปัญหาเนาะครูถามอีกทีในพักนี่คือยังคิดไม่ออกใช่ไหมในฟิลนี่ทำอะไรนะในฟิล
ที่ออกแล้วครับ ขนมเข่ง
คือขนมเข่งเนาะ ในฟิลล่ะในฟิลหายเงียบไปเลย อยู่ในเกมแน่เลยครูว่า ขนมเข่งในฟิลหายไปเนาะ
อืมไม่อยู่ครู
แล้ว มาวินอุ้ยมาวินไม่เห็นนานมาก
ใช่
ไม่เห็นหลายวัน
ไม่เปิดกล้องเลย
ต้อง
โพคินก็หายแสบ โพคิน
ยกเว้นตอนนั้นอะที่เล่นเกมแล้วอยู่ดีๆมาวิน
โพคินโครงงานบูรณาการละลูกทำอะไร
หาย
โพคินอยู่นี่ชื่อโพคินยังอยู่เลยโพคินจะทำอะไรลูก โอ้ ละจะยังอย่างลูก โพคินซับมั่น
ละ หนึ่งหอ
ไม่เห็นชื่อเลยอะครู
โพคินซับมั่นครูเห็นอยู่เนี่ย
อ๋อนี่ไง เห็นแล้ว
ครูจะปิดในพักพูดเยอะ ต่อมาอันเดย์ทำอะไรนะ
ไว้หนูค่อยคิดกับแม่ค่ะ
อะไรนะ
ยังคิดไม่ออกค่ะ
นี่คิดไม่ออกแต่ลูกรีบๆคิดนะลูกค่ะ
หนูทำข้าวจี่แล้วอะมันไม่อร่อยหนูก็เลยเอาอันเดิมนั่นแหละ
ไอด้า อย่าหย่าอย่าหย่าอย่าหย่าครูยังไม่ได้ถามอย่าเพิ่งแทรกอย่าเพิ่งแทรกอย่าเพิ่งแทรกมารยาทมารยาทหยุดก่อนหยุดก่อน ครูถามเพื่อนอยู่ไอด้านี่กำลังคิดนอโดนัทล่ะคะโดนัท โดนัทไม่อยู่ แล้วครูจะได้ความตอบไหมเนี่ยพอใจทำอะไรลูกพอใจ พอใจทำอะไรคะอย่าบอกว่าลืมคิด พอใจ เงียบไปเลย ไอรีนไอรีน ไอรีนจะทำอะไรคะโครงงานบูรณาการเปิดไมค์พูดช้าๆชัดๆไม่ใช่เปิดแล้วปิดฟังไม่รู้เรื่องนะ ไอรีนจะทำอะไร ไม่ตอบ ไม่โต้ตอบ แต่ถ้าวันนั้นไม่มีงานก็คือจบนะคะศูนย์ไปเลยนะคะ ต้นเหลียวต้นเหลียวต้นเหลียวทำโครงงานอะไรลูก ต้นเหลียว คุณแม่ไปฉีดวัคซีนนะคุณต้นเหลียว เงียบ
เงียบ
เงียบ พิมพ์มาก็ได้นี่ลูกพูดไม่ได้ก็พิมพ์ค่ะให้รู้ว่ามีตัวตนไม่งั้นครูถือว่าขาดนะคะ แล้วคุณเฟรนชิพนี่ก็ราเนาะ โฟกัสหนึ่งหายไปแล้ว โอเคนะคะ
ออกไปด้วย
ใช่ไม่เพื่อนน่าจะได้เองอ่ะโอเคมาในบูมปิดไปก่อน
อุ๊ยลืมปิด
แล้วก็นั่งนิ่งนะลืมปิดอ่ะโอเคนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้คนที่ครูไม่ได้ก็ยังเป็นคนเดิมอยู่นะคะ มีเพิ่มในพักมานะคะเพราะฉะนั้นใครจะเปลี่ยนให้รีบเปลี่ยนนะคะเพราะถ้าวันงานเธอไม่มีอะไรมาให้ครูแล้วก็คือ อดแล้วนะคะอดแล้วนะคะโอ้ยครูชอบ background winning มากเลยเด่นเป็นสง่าขนาดเลย อ่ะโอเคเรื่องการนำเสนอนะคะ ครู ความมั่นใจและหนูออกแบบให้ได้นะคะครูเคยให้ดูหลายๆคลิปแล้วครูเคยให้ดูหลายๆคลิปแล้วหวังว่า มันน่าจะมีจินตนาการนะคะหนูเห็นยูทูบเบอร์หลายคนที่เขาทำอาหารหรือว่าทำรายการวาไรตี้ต่างๆเงี้ย คือแบบจริงๆมันมีคนนึงนะแต่ครูก็ไม่อยากให้ดูนะคะเพราะมันก็แบบแบบ18บวกนะคะคำไม่ดีเยอะนะคะไม่ค่อยอยากให้ดู18บวกไม่คำหยาบเยอะก็เลยไม่อยากให้พูดไม่อยากให้ดูแต่จะให้ดูก็ได้นะมันก็สนุกดีถ้าเธอดูนะคะ
อะไรนะ
เคยดูอันนั้นไหมล่ะล้างตู้เย็น
ไม่เคยดู
แต่ครูต้องปิดไมค์ตอนที่มันพูดคำหยาบ
ปิดทำไมเขาก็เซ็นเซอร์สิ ครูคะลูกชุบได้ไหมได้ค่ะ ลูกชุบแน่ใจนะคะแน่ใจว่าจะลูกชุบนะ
ชุบ
ถามที่บ้านหรือยัง
เรา บัวสาม
ลูกชุบวัตถุดิบเยอะกว่าอันอื่นอีกนะวัตถุดิบย่อยมากลูกชุบอ่ะ ไหนจะต้องเอาถั่วมาต้ม บด ปั้น
จำเยอะแน่นอน
แล้วก็ ไอตัวชุบอีกที่มันเป็นวุ้น ลูกชุบมีขั้นตอนเยอะนะคะสีผสมอีก เลือกเอาจะสีถ้าสีแบบ
อุ้ย
สังเคราะห์ก็จะแพงถูกก็ไม่แพงหรอกแต่มันก็ไม่ดีต่อสุขภาพถ้าสีธรรมชาติก็จะติดยากนิดนึงนะคะ ส่วนใหญ่ลูกชุบก็ใช้สีสังเคราะห์ก็ถุงละ5 บาท4 บาท3 บาทแล้วแต่ร้านนะคะ แต่อันนี้น่าจะแพงขึ้นละ
ของผมมันหยิบน้อยสุดละ
แต่ลูกชุบชัวร์ใช่ไหมคะไอด้าถ้าไอด้าชัวร์ครูก็จะพิมพ์เลยนะว่าทำลูกชุบ ขนมเหลือขนมเหลือคืออะไรโครงงานขนมเหลือขนมเกลือหรือเปล่าลูก
เออ
ไอ้อะคือขนม
ครูเคยได้ยินแต่เกลือครูไม่เคยได้ยินขนมเหลือขนมเกลือหรือเปล่าพิมพ์ผิดใช่ไหม
ขนมเหลือ ขนมเกลือ
เกลือมันมีขนมเกลือมีแต่ขนมเหลือไม่มีขนมเหลือคือเรากินแล้วเหลือลูก
ขนมเลยเกลือ
ไอ้นี่เราดีๆแก้คำไหมครูเดี๋ยวนี้ขนมเกลือหรือขนมเหลือ <laughs> ขนมเหลือมันคือกินเหลือ ขนมเกลือนี่ครูยังคิดภาพออก
เอาขนมที่กินเหลือแล้วมาทำว่างั้น
ก็ ชัวร์ค่ะโอเคไอด้าชัวร์ว่าจะเป็นลูกชุบแล้วไอรีนล่ะคะขนมอะไรคะเกลือหรือเหลือเกลือเนี่ยเราเคยกินใช่ไหมมันจะเหมือน มันที่เป็นสีขาวๆอ่ะที่มันเป็นทรงสูงๆอ่ะ
เคย
เออ
เคยกิน
ไอรีนขนมอะไรกันแน่เกลือใช่ไหมลูก
ไม่เคยมีอันหวานๆด้วยแล้วมันก็มีอันแบบจืด
ใช่ มันหวานๆมันเหมือนไส้มันจะเป็นไส้เดียวกับขนมจอกไส้มะพร้าวอ่ะ อารมณ์นั่นแหละ ขนมเหลือ
จะมีสีม่วง
ก็ยังเหลืออีกเหรอมันคือขนมอะไร
โอ้มันเป็นสีม่วงด้วย
ๆกินแบบ ขนมปังแซนด์วิชมันแบบเหลือแล้วก็มาทำอย่างเงี้ยเหรอ
เกลือเห็นไหมขนมเกลือ
ขนมเกลือ ไม่ใช่เหลือ
อะไรคือขนมเหลือ
ครูกับเพื่อนก็ลุ้นกันแบบสุดขนมเหลือ <laughs> อ่ะขนมเกลือโอเคนะคะขนมเกลือ
อ๋อขนมนี้เอง
ขนมเกลือก็ทำง่ายนะ แต่ขูดมะพร้าวอ๋อมะพร้าวเดี๋ยวนี้เขาก็มีที่แบบทำไส้ซื้อแล้วเธอเดี๋ยวนี้เขามีไส้ซื้อด้วยนะเห็นไหม อ่ะโอเคเรียบร้อยนะคะก็มาเพิ่มแล้วอ่ะต่อนะคะซึ่งเดี๋ยวครูจะให้ดูอีกแบบเวอร์ชันหนึ่งซึ่งมันอาจจะแบบ advanced นะคะให้ดูอีกเวอร์ชันหนึ่งแล้วก็จะพูดเรื่องการสอบพรุ่งนี้นะคะเพราะอยากให้เธอไปทบทวนก่อนวันนี้จะไม่มีอะไรมากวันนี้จะชิล นี่ไหนล่ะ ป้าเขาไม่ค่อยทำอาหารเลยป้าเขาบ่นรีวิวอาหาร ครับนะลูก คนนี้เป็นคนที่แบบพูดได้กักขระมาก อ่ะโอเค ล้างตู้เย็น
วินนี่ เอ๊ะ วินนิ่งอย่าเปลี่ยนโปรไฟล์อีกเลยเอาโปรไฟล์นี้แหละ
Background ลูกไม่ใช่ไฟ
แก่แก่แก่ ไม่กล่าวพูดผิด
อ่ะ มา
เออ
ครูจะให้ดู โอ๊ยไม่ได้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้ อันไหนดีอะที่แบบ นี่เอาแบบคนนี้ก็ได้นะคะแบบ ไม่คือไม่ต้องเป็นวิชาการมากแต่ดูก็น่าสนใจดี คือเข้าใจเขาว่าไม่วิชาการมากไหมคือไม่เกรงตัวเองอะคือแบบ มีความเป็น entertainer ถ้าเธอแบบอยากทำนะ อ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงครูขอข้ามโฆษณา Grammarly นะคะ โฆษณาที่เราคุ้นเคยใน YouTube
แกมลี่
Grammarly อ่ะ คนนี้นะคะไม่รู้หนูเคยดูหรือเปล่าแต่ถ้าคนรุ่นครูนะจะชอบดูนางมากเพราะนางพูดแบบตลกตลกนะคะ อันนี้คือเขาทำเมนูข้าวผัดไข่อันนี้สมมุติถ้าเธอทำ เป็นแบบนางก็ได้แต่ประเด็นคือ มันก็ต้องมีความมั่นใจในระดับหนึ่งนะคะ
อ้อ
แต่ประเด็นคือมันจะลำบากตรงที่ว่าเราเป็นภาษาอังกฤษนะลูก Hello egg number one egg แล้วก็เทลงไป นะคะอ่ะ อันนี้ให้ดูอันหนึ่งนะคะ
แกะสูตรเมนูที่เรียกว่าเป็นที่โจทย์ขานและเป็นที่โจทย์จันและเป็นที่ครหามากสำหรับเชฟชื่อดังและว่า Celebrity Chef เจมี่โอลิเวอร์นะคะที่ริอ่านทำเมนูข้าวผัดไข่อวดชาว Asian มีกระแสหนึ่งก็คือตอนนี้ที่แบบดังขึ้นมาก็คือ Uncle Roger เอาคลิปต่างๆที่ทำอาหาร Asian เนี่ยมาวิจารณ์ว่าวิธีการทำหรือว่ารสชาติมันจะออกมาเป็นยังไง วันนี้เราจะมาแกะสูตรตามที่เจมี่โอลิเวอร์ทำเลยว่า มันออกมาแล้วมันจะอร่อยอย่างที่มันแสดงออกไหม แล้วก็เราก็จะเปิดไปด้วยพร้อมกับ Uncle Roger วิจารณ์ไปด้วยนะฮะ เริ่มเลยนะฮะ
Now let's start the video.
เริ่ม
Egg fried rice.
ต้องหมุนตามด้วย
2 seconds into YouTube and I already see sauce pan. Hiya. Where your wok?
ข้าวผัดไข่ทำไมถึงใส่ไข่ที่หลังอะ
Jamie, where your wok? Egg fried rice needs to be wok because you need the wok hey.
เขาก็สงสัย
Many people ask me,
อันนี้แนะนำว่าให้ใช้ กระทะ
is wok hey? It is
ก้นลึกนะฮะ
the
แต่ว่าบ้านฝรั่งไม่มีหรอก บ้านฝรั่งก็ต้องเป็นกระทะแบนนะฮะ
flavor. Get the wok hey. No such thing as saucepan hey. Jamie, you have 25 cookbooks, but you can't afford one wok.
ฉันเป็นคนกลางนะ เอาไปผมก็บอกอยู่แล้วว่าใส่ตอนท้ายเราก็ความเข้าใจของเราคือไอ้เนี้ยใส่โรยตอนท้ายอะไรยังไงถ้าเกิดในความเป็นจริงของเราถ้าเกิดอย่างนี้แล้ว คือก็ต้องลงไปผัดไข่ให้สุก แต่ว่าเจมี่ทำอะไร
This guy owns so many restaurants, and he still can't be bothered to make his own.
ใส่ข้าวเหรอ
อ๋อนางบอกว่าเป็นข้าวแช่แข็งแบบทำไมถึง
Imagine if you go to Japanese restaurant and you ask for noodle, and the chef gives you instant noodle.
ใช้ข้าวแบบข้าวที่เป็น แบบถุงแบบนี้ไม่แบบไม่สามารถแบบว่าหุงได้เอง
That is what this guy is doing.
หรออะไรประมาณนั้น
ทำไมไม่หุงข้าวอ่ะ
You have to chill it. He correct, but Dre don't.
ต้องใช้ข้าวเก่าถูกต้องมาทำข้าวผัดอ่ะใส่ข้าวลงไปผัด
I have this in my home all the time now. Chili jam. What I tell you, it's not Asian ingredient. What they do with chili jam, let's see.
อ่ะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างสมมุตินะลูก คือหนูก็ทำให้ดูไปด้วยก็ได้นะคะ แล้วก็พูดว่าเออ step one แล้วก็คลุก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 ไป step two แล้วก็คลุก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 ไปโอเคนะคะ หรือหนูจะทำแบบอีกเชฟหนึ่งเชฟฝรั่งครูใช้ดูแบบภาษาอังกฤษจริงๆแต่หนูคงไม่ advance เหมือนคนนี้นะคะ หรือว่าหนูจะทำแบบนี้เออเออแบบนี้ไม่ดีมั้งมันเล็กเกินไป แบบอีกคนนึงคนนี้ก็เด่นมากเลยในเรื่องการทำอาหารครูว่าน่าจะรู้จักอยู่มั้ง หรือว่าไม่รู้จัก แป๊บนะ ครูกดแชร์ กดผิดปุ่ม
ครูเขาชื่อร้านตู้เย็น
รายการชื่อล้างตู้เย็น แต่คนทำมาชื่อเบ